ขอกราบสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านกลุ่มคนรักรถไฟล้านนาตะวันออกนะครับ วันนี้ครับ SME นิวส์ รีพอร์ต ของเราครับโดยกับผมนายบุญชูกมุทมาโนชครับบรรณาธิการข่าวจะพาท่าน มาเที่ยวนะครับที่สำนักงานชั่วคราวของการรถไฟแห่งประเทศไทยครับพื้นที่จังหวัดแพร่ครับ และได้มีโอกาสพบกับวิศวกรพฤตินัยเลือดนักรบนะครับ วิศวกรระดับ10การรถไฟแห่งประเทศไทยวันนี้ครับเราจะมาพูดคุยเรื่องของมหากาพย์ของการเวนคืนที่ดินแปลงแรกของจังหวัดแพร่และของโครงการนี้นะครับซึ่งเป็น แปลงแรกของโครงการสร้างทางรถไฟสายเด่นชัยเชียงรายเชียงของครับเพื่อเป็นการไม่พลาดทุกข่าวสารโปรดกรุณากดติดตามกดกระดิ่งขอขอบพระคุณมาณโอกาสนี้ครับ รักข่าวรักเราชัดเจนตรงข่าวสารเพื่อ SME บุญชูกมุทมาโนชเจ้าเก่า รายงาน สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับวันนี้ผมอยู่กับท่าน วิศวกรพฤตินัยเลิศนักรบนะครับท่าน
ครับ
อยู่ในตำแหน่งนะครับวิศวกรกำกับการกองก่อสร้างเขตหนึ่งการรถไฟแห่งประเทศไทยครับ
ครับ
วันนี้ตามที่เราได้ คุยกันผมมักจะอ้างถึงท่านนะครับว่าท่านทำงานไปถึงตรงนั้นตรงนี้นะครับวันนี้ครับ ผมมาเจอตัวเป็นๆเลยนะครับนี่ไม่ใช่หุ่นนะของจริงนะครับท่านครับนี่ผมจับดูก็ได้เนื้อนี่นิ่มเลยนะครับ <laughs> มาอยู่จังหวัดแพร่นานนะครับ เอาละครับ ถ้าพูดถึง ท่านวิศวกรพฤตินัยเนี่ยจะไปถามเรื่องอื่นก็คงจะไม่เข้าท่าเข้าทาง ผมจะถามเรื่องของ การเวนคืน ของรถไฟนะครับซึ่งอยู่ในโหนดของการก่อสร้างทางรถไฟสายเด่นชัยเชียงรายเชียงของซึ่งเป็นทางคู่เนี่ยนะครับ ตอนนี้ครับตั้งแต่วันแรกที่เราเปิดปฐมฤกษ์ในการเวนคืนมานะครับซึ่งเป็นหน่วยแรกด้วยซ้ำไปนะครับได้เขาเรียกว่า flagship project หรือว่า pilot project ตั้งแต่เวนคืนวันนั้นมาจนถึงวันนี้ บรรยากาศเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ในส่วนของจังหวัดแพร่นะครับก็
ครับ
ชาวบ้านนะครับหรือผู้ที่ถูกเวนคืนเนี่ยก็ให้ความร่วมมือดีนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ก็ส่วนใหญ่ก็ พอเราเชิญหรือโทรไปโดยตรงเนี่ย
ครับ
ก็จะให้ความร่วมมือนัดวันนัดเวลามาเลยนะครับ
ครับครับ
อย่างเช่นนัดเที่ยงเนี่ยมา8 โมงแล้ว
อ๋อนัดเที่ยงมา8 โมง
<laughs> มาเช้าเลยหอบ หอบกันมา
ครับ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 
ครับผม ก็ถือว่าให้ความร่วมมือดีมากครับ
ครับครับครับโดยภาพรวมออกมาดีมาก
ครับก็จะมี ใช่ครับภาพรวมดีมากเลยครับ
ก่อนหน้านั้นผมก็ทราบข่าวว่า ท่านวิศวกรวิทยนัยเนี่ยก็นอนไม่หลับเหมือนกัน
ใช่ครับ
ว่าเหตุการณ์มันจะเกิดอะไรขึ้นไม่นอ1
ใช่ครับ
2 3 4เหมือนกับหลายๆภาคส่วนที่เราเจอมาในการสร้างที่อื่น
ครับเนื่องจากว่าการรถไฟอะนะครับ โครงการนี้เป็นโครงการที่เราเวนคืนยาวที่สุดเลยที่เราเคยทำมานะครับ
ครับ ครับครับ
จึงทำให้เกิดเหมือนกับขั้นตอนของการเวนคืนเนี่ยเราอาจจะประมาทหรือเราอาจจะไม่แม่น
ครับ
จึงทำให้ต้องวางแผนเยอะนะครับก็จะ
ครับ
แต่พอทำจริงๆแล้วก็คลายไปได้เยอะครับพี่ก็พอชาวบ้านให้ความร่วมมือปุ๊บเนี่ยเราก็เหมือนกับทำงาน
อื ม
ง่ายขึ้นสบายขึ้นครับผม
ครับ ครับครับ เอางี้แล้วกันครับผมขอจะเรียกวอโอมแล้วกันเนาะ
ครับผมครับ
บางทีเรียกชื่อแล้วมันจะยาวโอเควอโอมนะครับ
ยินดีพี่
วอโอมครับ ในส่วนการเตรียมการเนี่ยได้ข่าวว่า น้องๆมานอนกันที่ออฟฟิศ เสร็จงานตีหนึ่งตีสองเลยแหละครับเอา
<laughs> ครับ ครับก็
เสื่อเอาหมอนมุ้งมานอนนี่ก็มีเหรอครับ
ใช่ครับคือขั้นตอนแรกในการเตรียมเอกสารเนี่ยนะครับไม่ใช่ว่าเราโทรเชิญเขามาแล้วเนี่ยเรามาเตรียมหน้างานไม่ใช่ครับผมต้องเตรียมสัญญาเตรียมรายการคำนวณที่คำนวณพื้นที่ที่เขาโดนจริงๆ
ครับครับครับ ครับ
หรือบางรายมีสิ่งปลูกสร้างหรือมีต้นไม้เนี่ยต้องมีรายการคำนวณและก็จุดที่ชัดเจนเพราะฉะนั้นเราต้องตรวจสอบเอกสารนี้ให้ครบก่อน
อื
ครับผม
ม
พอเราทำสัญญาเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องรีบกลับมาทำใบจ่ายเพื่อที่จะไปออกเช็ค
ครับ
กลับมาทำใบจ่ายก็มีการตรวจสอบเอกสารอีกแล้วก็ทำในเรื่องของการบัญชีนะครับ
ครับ
ให้ครบถ้วนก็ใช้เวลาอีกนี่ครับเพราะฉะนั้นแต่ละรายมี
ครับ
process ในการทำงาน
ครับครับผมครับผมครับ
ครับผม ก็ใช้เวลาเยอะหน่อย
ครับครับครับโอมครับและก็ในส่วนนี้จริงๆแล้วบริษัทที่ปรึกษาของเราก็คือ
ครับ
MAA ครับ
ครับผม
ได้มีการทำงานสอดคล้องกันไหมครับกับในโครงการนี้ครับ
ครับก็ MA ก็สนับสนุนนะครับทั้งข้อมูลแล้วก็ ตัวบุคลากรนะครับมาช่วย
ครับ ครับครับ
แล้วก็มีทางบริษัทของอิตาเลียนไทยที่เขาเป็นผู้รับจ้างด้วยนะครับก็ support บุคลากรมาช่วย
อืม เขา support บุคลากรมาเพื่อที่จะทำให้งานมันเร็วขึ้น
เร็วขึ้น ใช่ครับใช่ครับ
คล่องตัวขึ้น
ใช่ครับ ตอนนี้ก็ผสมผสานกันระหว่างที่ปรึกษากับผู้รับจ้างนะครับ
อืม ครับครับ
ที่มาช่วยการรถไฟซึ่งก็ทราบอยู่แล้วการรถไฟเราคนเราน้อย
ครับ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 
<laughs> ไม่เพียงพอนะครับเราก็ทำอย่างเต็มที่นะครับก็อันไหนขาดแล้วก็
ครับครับ
ขอร้องที่ปรึกษาช่วยหน่อยอันนี้ผู้รับจ้างช่วยหน่อยนะครับ
ครับครับผมครับก็ผมก็ยังสงสัยเหมือนกันนะครับอย่างการรถไฟแห่งประเทศไทยก็มีท่านสมโชคอินนุรักษ์
ครับ
นะครับแล้วก็ท่านจักรีนะครับก็แค่นั้นแหละครับ
จักรี ครับ หมดแล้วครับ
ก็โอ้ทั้งประเทศเลยนะครับเห็นเดินสายกัน
<laughs> ครับ
บางทีก็น่าเห็นใจครับผม
ครับผม
เอาละครับทีนี้ ผมอยาก ฉายภาพนิดนึงครับเกี่ยวกับเรื่องของ พี่น้องประชาชนที่เข้ามาเนี่ยแววตาเขาเป็นยังไงครับเขาสื่อสารอะไรให้กับวอมีความรู้สึกว่าเอ้ย
อื ม
ประชาชนผู้เสียสละเนี่ยเขา พร้อมที่จะให้ความร่วมมือนะและท่านมีความรู้สึกยังไง
ครับ
ยังไงครับตอนนั้นครับ
ก็เริ่มต้นก็ต้องเรื่อง การกำหนดราคานะครับการกำหนดราคาเบื้องต้น
ครับ
ซึ่งของเด่นชัยเชียงรายเชียงของเนี่ยเรามีทั้งหมด9คณะ
ครับ
นะครับ ในอำเภอเป็นประธาน
ครับ
เริ่มตั้งแต่อำเภอเด่นชัยอำเภอสูงเม่นอำเภอเมืองแพร่
ครับ
ในอำเภอเนี่ยเป็นประธานนะครับแล้วก็มี นายกอบตนายกเทศบาลเป็นคณะกรรมการมีกรมธนารักษ์นะครับมีที่ดินจังหวัดซึ่งทุกคนเนี่ย
ครับ ครับ
ร่วมประชุมเนี่ย
ครับ
ได้พยายามให้ข้อมูลให้มากที่สุด
อืมครับ
เพื่อเป็นประโยชน์ในการ กำหนดราคา
ครับ
เวนคืนซึ่งเป็นหัวใจหลักเลย
ครับ อืม
นะครับเพราะว่าชาวบ้านเนี่ยสิ่งที่เขาต้องการก็คือว่า ได้เงินเท่าไหร่
ครับ
จะเวนคืนเขาเท่าไหร่
ครับ
ถูกไหมครับ
ครับ
ซึ่ง 40-50% เนี่ยชาวบ้านถูก เขาเรียกอะไรอะติดจำนองธกส
ครับครับครับ
หรือติดจำนอง สถาบันการเงินต่างๆครับเขาก็ต้องการเงินเนี่ยไปใช้
ครับ
หนี้สิน บางส่วนนะครับ
ครับ ครับผมครับ
ซึ่งพอเขาเห็นตัวเลขปุ๊บอ้าวบางคนนะครับยกตัวอย่าง มีหนี้สินอยู่150,000
ครับ
แต่เราเวนคืนเราคูณ3เท่าเขาได้ตั้ง500,000
อื ม
เขาก็ยิ้มละ
สามเท่าของราคามาตรฐานหรือว่าราคาประเมินของธนารักษ์ครับ
ราคาประเมินของธนารักษ์ครับ คือ
อืม
ธกสนะครับหรือว่าหน่วยงานที่เขาเป็นสถาบันการเงินเนี่ย สมมุติเขาต้องการให้ชาวบ้านต้องการที่จะ
ครับ
กู้เงิน
ครับ
ก็จะเอาที่เนี่ยไปติดที่ธกสถูกไหมครับไปจดจำนองธกสเขาคิดก็คือราคาประเมินคูณเลย
ครับ อ
อย่างเช่นราคาประเมินตารางวาละ300เขาก็เอา300คูณกับ
ืม คูณเข้าไปจาก
ถ้า 1 ไร่ก็400ตารางวา
400 ตารางวา
ก็ได้เท่านั้นเลย
ได้เท่านั้นเลยครับ
ได้ 80% ด้วยซ้ำ
อ๋อครับครับครับ
แต่การรถไฟเวนคืนเนี่ยเราให้3เท่าเป็นอย่างต่ำบางที่ก็ 3.1 บางที่ก็
สามเท่าเป็นอย่างต่ำ
3.4 แล้วแต่ค่ามัธยฐานแต่ละที่
อืม
บางที่ก็4ก็มี
ครับครับผม คำว่าค่ามาตรฐานแต่ละที่ไม่เหมือนกันก็อย่างเช่นที่ดินแปลงอยู่ด้านหน้าที่ดินที่มี
ซึ่ง
ติดถนนมากกว่าหรือซอยเข้าไปข้างในนี่คือข้อแตกต่างเรื่องของการคูณ3.2 3.4.5อะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่าครับ
อันนี้ ไม่ครับ ไม่ครับคณะกรรมการ1ชุดเนี่ยจะกำหนดเลยว่าของพื้นที่ตัวเองคูณเท่าไหร่
อืม
โดยที่พี่บอกว่าติดถนนไม่ติดถนนอันนี้คือราคาประเมิน กรมธนารักษ์กับกรมที่ดินเนี่ยเขาจะประเมินมาแล้วว่าที่ดินแปลงเนี่ยติดถนน
อืม อืมครับ
ได้ 1,000 นะที่ดินตรงนี้ติดซอยข้างในอ่ะได้ 300นะที่ดินตรงนี้ไม่ติดอะไรเลยได้150นะเนี่ยก็คือกรมธนารักษ์กับกรมที่ดินเขาจะเป็นโหมดในการทำพวกนี้ออกมานะครับ
อืม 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 อืมครับ
ซึ่งการรถไฟเราหยิบมาใช้เท่านั้นเอง
อื
เราหยิบค่าประเมินทั้งหมดเนี่ยนะมาคูณ3เท่าเป็นต้นไปเนี่ยครับแต่ละคณะ
ม ครับ ครับ
ซึ่งพอเขาได้ปุ๊บเนี่ยอย่างเช่นบางคนเนี่ยติดธกสอยู่150,000 แต่ได้ของเราไปประมาณเกือบ500,000เนี่ยเขาก็ดีใจเขาก็บอกว่า
อื ม
โอ้ยลุงติดมา10 กว่าปีแล้วเพราะก็ไปใช้ก็คือใช้แต่ดอกเบี้ย
อืม ใช้แต่ดอกเบี้ยครับผม
อ่าตอนนี้มาปลดแล้วแถมเหลือเงินอีกตั้งตัวอีก
แถมเหลือเงินเอาไว้ตั้งตัวเอาไว้ไปซื้อที่อื่นได้อีกนะครับผม
เรารู้สึกเราภูมิใจเฮ้ยเราก็ได้ช่วยเว้ย
อืมโอ้ได้ช่วยเขาครับผมครับผมครับผมครับ
<laughs> เนี่ยเลย ครับก็มีหลายรายเลยพี่หลายรายเลย
อืม
70-80% เลยที่เขาประเภทแบบเงินที่ได้มาเนี่ย เยอะกว่าหนี้ที่มี
ครับโอ้มันอย่างนี้ครับ
ครับครับ
ต้องยอมรับเรื่องหนึ่งนะครับว่าเรื่องของการเวนคืนมันก็เป็นข้อพิพาทระหว่างประชาชนกับรัฐมาโดยตลอด
ครับ
แต่คราวนี้มันเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงเลยก็คือในภาพลักษณ์ที่ผมเห็นก็คือพี่น้องประชาชนนะครับเขามีความพอใจจริงๆแล้วผมก็ได้ส่ง ผู้สื่อข่าวภาคสนามลงมาสังเกตการณ์นะครับแต่ผมไม่ได้บอกให้วออมได้ทราบว่าคือใครนะครับเขาก็มาสังเกตโอ้พี่บุญชูสบายสบายเลยเนี่ย
ครับ ครับ <laughs> ใช่ใช่
แล้วก็บางทีไปเจอกันที่ตลาดยังแบบ
อืม
ท่านที่ถูกเวนคืนที่แปลงแรก
ครับ
เป็นสุภาพสตรีนะครับไปเจอที่ตลาดพี่เสร็จแล้วเรียบร้อยแล้ว
<laughs> นั่นแหละครับ
ก็
happy ตอนแรกก็เครียดกันครับผมวมอสวมีนก็ประชุมกันตลอดกับที่ปรึกษานะครับร่วมประชุมกันวางแผน
ครับครับ ครับ
เพื่อที่จะเอาแปลงแรกให้ได้ เพราะถ้าแปลงแรกได้ปุ๊บเนี่ยเราจะเริ่มชำนาญเจ้าหน้าที่เราเริ่มชำนาญ
อืม ครับ ครับ
ครับนี่แหละที่เราต้องการนั่นแหละครับ
ครับครับผม
ครับ
จากวันนั้นมาถึงวันเนี้ยครับ วันที่ผมมาสัมภาษณ์เนี่ยรู้สึกยังไงกับประชาชนครับ
ก็ดีใจที่ทุกคนให้ความร่วมมือนะครับแล้วก็ เขาก็เหมือนกับต่างเห็นอกเห็นใจกัน เขาก็เหมือนกับว่าโอ้เห็นใจรถไฟเพราะก็อยากให้รถไฟมาก่อสร้าง ทางรถไฟที่นี่นะเนี่ยครับเนี่ย
ครับ ครับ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 
เป็น เหมือนต่างเห็นใจกันนะครับ
ครับ
รถไฟก็อันไหนที่ติดขัดเอกสารอะไรก็อำนวยความสะดวกพี่อยู่ตรงไหนเดี๋ยวถ้าเกิดผมวิ่งผ่านผมวิ่งเข้าไปเอาได้หรือพี่จะมาส่งผมที่ไหนใกล้ๆก็ได้
ครับ อืม อ
แล้วก็อำนวยืความสะดวกกัน
ม ครับก็ต่าง
เพราะอย่างที่บอกชาวบ้านก็บางทีเตรียมเอกสารไม่ครบอะไรบ้าง
ครับ อืมครับ
เราก็อำนวยความสะดวกได้นะครับ
อืมครับฟังแล้วก็รู้สึกผ่อนคลายแล้วก็สบายใจครับพี่น้องเราที่ติดตามอยู่นะครับว่าพี่น้องแพร่นะครับไม่ว่าจะเป็นอำเภอเด่นชัยสูงเม่นและก็หลายๆอำเภอของจังหวัดแพร่ตอนนี้ได้มีการเวนคืนแล้วนะครับแล้วก็โดยภาพรวมเนี่ยนะครับพี่น้องประชาชนพอใจเพราะว่าเจ้าตัวย่อมรู้อยู่แล้วว่าราคาที่ดินของตัวเองได้เท่าไหร่แล้วทีนี้การรถไฟให้เนี่ยมันเหมือนกับเป็นการที่จะไปช่วยพยุงในช่วงเศรษฐกิจในช่วงขาลงและก็ยังมีเงินเหลือไปซื้อที่ดินแปลงใหม่และสามารถที่จะมีชีวิตต่อไปได้ครับยังมีคลิปที่2ครับยังมีเรื่องสนุกสนุกยังมี
ครับ
สาระเกี่ยวกับเรื่องของการสร้างทางรถไฟทางคู่สายเด่นชัยเชียงรายเชียงของเดี๋ยวพบกันในคลิปหน้านะครับ SME News Report ชัดเจนตรงๆข่าวสารเพื่อ SME บุญชู กมุทมาโนชรายงาน